Say hi
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับทรายที่ปรึกษาการขาย
กับประวานที่ปรึกษาการขายครับผม
ค่ะ พวกเรามาจากมาสด้าราชาโคราชติดตลาดประปาค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่อาร์ม
อยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับผม
ณบริเวณลานกิจกรรมก็คือหน้าน้ำตกหรือว่าหน้าตรงช้างตรงลานนี้เลยใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ก็คือหลาย ๆ ท่านจะเรียกว่าหน้าบ่อช้าง
ใช่
สำหรับระยะเวลากิจกรรมนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับจนถึง 22 พฤศจิกายน 2565 นี้เลยนะครับ โดยนะครับความพิเศษสุด ๆ ของกิจกรรมในงานเนี่ยนะครับก็คือเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามาในงานนะครับน้องทรายรู้ไหมว่าจะได้อะไรบ้างหนึ่งเลยได้โปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์
ใช่ค่ะรู้ค่ะพี่อาร์ม จริงเหรอคะ
ไม่ต้องรอละ
ไม่ต้องรอแล้วเหรออ๋อไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอเนี่ยครับถ้าจองในงานนะเวลาเนี้ยนะครับผมได้โปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์เลย2นะครับผมทางมาสด้าของเรามีรถพร้อมส่งมอบ
ทุกสีทุกรุ่นไหมคะ
ทุกสีทุกรุ่นครับตอนนี้หลายๆที่มีปัญหาเรื่องรอรถนานไม่มีรถพร้อมให้ลูกค้านะครับผม
อืม ใช่ที่นี่เรามีรถพร้อมส่งมอบนะคะออกรถวันนี้
พร้อมส่งมอบเลยนะครับ
เอารถไปขับฟรีเที่ยวปีใหม่กันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วก็ไฮไลท์จองในงานได้อะไรเพิ่มเติมครับน้องทราย
อย่างถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าจองในงานนะคะเราได้รับบัตรคูปองช็อปเดอะมอลล์เนาะพี่อาร์มมูลค่า 1,000 บาทเลยให้คุณลูกค้าเลยค่ะ
1,000 บาทเลยนะครับผม ก็คือสามารถซื้อสินค้าของ
ใช
เดอะมอลล์ ได้เลยนะครับผมและรถที่เรามาโชว์ในงานมีอะไรบ้างครับน้องทราย
่ วันนี้ที่เรามาโชว์นะคะเราจะเป็น2รุ่นย่อยค่ะมีเป็นกระบะแล้วก็เป็น Mazda 2คุณลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาชมได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าอยากชมรุ่นอื่นๆตรงนี้เราก็สามารถให้คุณลูกค้าไปชมที่โชว์รูมเราได้มีรถโชว์ทุกรุ่นเลยแล้วก็มีให้คุณลูกค้าเลือกชมสีทุกสีเลยนะคะคุณลูกค้าใช่
แล้วถ้าพี่ประวานอยากทดลองขับนะน้องทราย
โอเคนี่ทดลองขับได้ค่ะที่โชว์รูมเรามีรถทดลองขับทุกรุ่นด้วยนะคะใช่
ลองมีทุกรุ่นเลยเหรอเพราะว่าหลายๆที่เขาบอกว่าไปมีแต่ให้ดูไม่มีให้ลองอ่ะ
มีทุกรุ่นเลยแต่ถ้าสมมติว่า อ๋อตอนนี้มีให้ทดลองขับทุกรุ่นเลย ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าไม่สะดวกเข้าไปที่โชว์รูม แค่แจ้งที่ปรึกษาการขายเราสามารถนำรถเข้าไปให้คุณลูกค้าทดลองขับถึงที่บ้านได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
โอ้โหถือว่าเราสปอร์ตนะ
หนู ใช่
ดีมากเลยคือ
บริการทุกระดับเลย
มีรถให้ทดลองขับมีรถพร้อมส่งมอบนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆให้อีกที่สำคัญตอนนี้เลยจุดเด่นของทาง
ใช่
Mazda เราเลยในเรื่องของที่เขาบอกว่าเขาแถมอย่าง Mazda 2เนี่ยแถม Mazda Care นี่คืออะไรน้องสาย
อย่าง Mazda Care นะคะคุณลูกค้าก็หมดกังวลเรื่องการเข้าศูนย์เช็คระยะเวลาที่เรากังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆตรงนี้เราก็คือฟรีให้คุณลูกค้าเลย
มันก็จะเป็นเรื่องของฟรีค่าแรงค่าอะไหล่แล้วก็ค่าของเหลวทั้งหมดเลยนะครับผมยาวนานถึง5ปี
5 ปีเลยค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วค่ะพี่ประวานทรายขออนุญาตฝากบูธสำหรับบูธกิจกรรมของทาง Mazda ราชาด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืม walk in เข้ามาชมรถกับทรายกับพี่ประวานได้เลยนะคะ
ใช่ครับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่ามาเที่ยวห้างช่วงนี้นะครับผมก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับผม
ใช่
ได้รู้ว่ารถเราดีแบบไหนสวยจริงไหมแล้วก็โปรโมชั่นที่เราจัดให้นั้นจัดแน่นแค่ไหนนะครับ
โอเคค่ะอย่าลืมมาชมกันด้วยนะคะ
มาชมกันเยอะๆนะครับให้กำลังใจกับประวานน้องทรายด้วยนะ
บ๊ายบาย ย